ชีวิตหลังถอนหมั้น ปราง กัญญ์ณรัณ เรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆหวีดกันหนักมากค่ะ เมื่อคู่ซี้พี่น้องนักแสดงที่เพิ่งโสดหมาดๆ อย่างปั้นจั่นปรมะอิ่มอโนไทย และปราง กัญญ์ณรัณวงศ์ขจรไกล ได้โคจรมาเจอกันอีกครั้งในละครเรื่อง สายลับลิปกลอส โดยล่าสุดปราง กัญญ์ณรัณก็ได้เผยภาพน่ารักน่ารักร่วมเฟรมกับปั้นจั่น ซึ่งแต่งตัวมาในธีมเดียวกันผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับเขียนแคปชั่นบอกว่า สายลับลิปกลอส จะมาแต่งตัวเหมือนกันไปอีก ทางด้านปั้นจั่นปรมะเองก็เผยภาพคู่กับสาวปราง กลางอินสตาแกรมส่วนตัวเช่นเดียวกัน พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่า น้องรัก รักมาก ซึ่งก็ทำเอาสาวปรางได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า รักหนูให้มาก จากนั้นปั้นจั่นก็เข้ามาตอบกลับแบบแซวอีกครั้งว่า พอแล้วเราอะแบ่งให้คนอื่นเขาบ้าง งานนี้ก็ทำเอาเหล่าแฟนคลับแห่กดไลค์และคอมเมนต์จิ้นกระจายเลยล่ะค่ะ และยังเชียร์ให้ทั้งคู่จริงจังกันอย่างท่วมท้นเลยล่ะค่ะ อาทิ แอบเชียร์แอบลุ้นมานานค่ะ แม่หญิงจันวาดพ่อขุนเรืองโสดทั้งคู่จิ้นจิ้นจิ้น แม่จันวาดพ่อขุนเรืองได้อยู่นะคะ ปั้นกับปรางชื่อก็ปอเหมือนกัน ชอบคู่นี้จิ้นตั้งแต่แม่หญิงปานวาดแล้ว อ้าวโสดคู่ด้วยเป็นต้นค่ะ งานนี้จากคู่จิ้นจะเปลี่ยนเป็นคู่จริงได้หรือเปล่าก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะ